กระทิง
ค่ะ
ต่อครับ
ต่อครับต่อ
มีเยอะมีเยอะหนูมีเยอะเลย
หนูมีเยอะค่ะ
นี่หนูหมาจิ้งจอกเลย
อืมหนู
หนูค่ะรักเพื่อนฝูงค่ะอธิบายรักเพื่อนฝูง
อืม
ก็คือ จะไปไหนไปด้วยกัน ไม่ยอมทิ้งเพื่อนคนไหนให้โดดเดี่ยว
อืม
ค่ะเขาจะเขาจะรักเพื่อนมาก รักทั้งต่อหน้าและรับหลัง
อืม
ค่ะ
อย่างเช่นแบบมีของกินอะไรเนี่ย
เช่นมีของกินเช่นคนที่เป็นหนู
จะมาฝากเพื่อนด้วยอะไรเงี้ย
เวลาจะซื้อของกินอะไรมาเขาต้องซื้อมาเยอะๆแล้วมาฝากเพื่อนด้วย
คิดเผื่อคนอื่นอะไรเงี้ย
เนี่ยค่ะคิดเป็นกันอื่นพี่เต๋าอะ
ไม่ใช่จอยจอยหัวของกิน
จอยหวงของกิน
ไม่จอยอุตส่าห์เก็บข้าวให้ทุกคนกิน
เอ้ย
ไม่เคยได้กิน
ไม่เคยได้กินอ่ะเต๋าบอก
ค่ะ อ๋อ
อ่ะต่อลูก
อันนี้ก็เป็นคนที่เกรงใจก็เจมส์อธิบายไปแล้วนะคะ
ค่ะ อ่อนไหวหวั่นไหว
อ่อนไหวหวั่นไหวนี่ก็
พี่ไทยเป็นแบบไหนบ้างเนี่ย
ไทยเป็นแบบไหนไทย
เป็นคนที่แบบสะเทือนอารมณ์ง่ายอะค่ะแบบ
เป็นหมดเลย
เป็นแบบไหน
นี่ไง
เช่นแบบ
เป็นหมดเลยเหรอ
เอ่ออ่อนไหวง่ายหวั่นไหวง่ายแบบเป็นคนที่สะเทือนอารมณ์ง่ายค่ะคือ
นี่
เซนซิทีฟมาก
sensitive มากค่ะแบบ
sensitive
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 sensitive sensitive
ผมว่า sensitive
ก็คือแบบเป็นคนที่แบบบ่อน้ำตาตื้นเบาๆค่ะ
อืม
อืม
บ่อน้ำตาตื้นเบาๆจะมาเบาๆทำไมบ่อน้ำตาตื้นค่ะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นคนที่นะคะมีความ อารมณ์อ่อนไหว
อืม
ครับผม
ง่ายค่ะ
อ่า
มีอะไรจะเสริมไหมคะ
ไม่มีครับเรามาที่ตะวันออกต่อไปเลยครับ
พี่ต้นจอย พี่ต้นไหมพี่ต้นไหมพี่ต้นมา
อินซีอินซีเนี่ยผมเห็นเล็งเห็นละคนที่มีความเป็นอินซีสูงมากเป็นผู้เชี่ยวชาญเลย
ใครครับ ใครเหรอครับ
เจเฟรม
เฟรมครับ
เฟรมครับ
จะรู้เรื่องไหมลุกมาจะรู้เรื่องไหม
มามาลองดูลองดูมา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 
มาแม่ พูดสิ
เฟรมกับพี่ต้นสองคนฮะ
เฟรมกับพี่ต้นนะครับ
สองคนนี้ถือว่าเป็นคนที่มีความเป็นอินซีสูงมาก
เป็นสารบังกระดานนะครับ
อันนี้อย่าเก๊กอย่าเก๊กไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเก๊ก
บังกระดานครับเป็นสารอินทรีย์เหรอ อ๋อสารอินทรีย์
เป็นปุ๋ยดี
เป็นประมาณปุ๋ยอินทรีย์อะฮะปุ๋ย
จะมี จะมีคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนใช่ไหม
อ่า
ส่วนประกอบ
อ่า ความรู้ปึ๊กครับ
มหาลัยไหนอยากได้ตัว เอาเรื่องเอาเรื่อง
ก็คนที่เป็นอินซีนะครับก็คือจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็
เป็น
จะชอบเหมือนแบบจะดื้อๆนิดนึงจะแบบไม่ชอบทำอะไรตามกรอบที่วางไว้อะไรเงี้ย
จะมีความคิดสร้างสรรค์
ครับ
เป็นอืม
ครับจะแบบเหมือนประมาณ
มีความรู้เยอะ
อืม ใช่ชอบอ่านเป็นคนชอบอ่านแต่ไม่ค่อยชอบ
แต่ว่าไม่ยอมทำ
เหมือนอย่างนี้ก็คือแบบเอ้ยผมเล่นกีตาร์ได้ไหมอะไรอย่างงี้อย่างนี้ก็เอ้ย
อ่า
ad-lib ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบไม่ทำตามที่แบบ
อืมอืม
ที่เห็นเฟรมง่ายๆเลยนี่คือที่ชัดเลยคือเมื่อวานนี้ฮะซ้อมใหญ่
วางไว้
ที่เห็นเขาเขาร้องเพลงเดียวเนี่ยแต่มีหลายแนวเลยฮิปฮอปบลูอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อินซีฮะ
หลากหลายต่าง
จริง แล้วก็คนที่เป็นอินซีนี่คือแบบว่าจะเป็นคนที่แบบเปิดรับข้อมูลอะไรอยู่เสมอครับซึ่งแบบ
เป็นเป็น
อินเทอร์เน็ตอ่านหนังสืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นข้อมูลเขาจะปึกมากแล้วถ้าเกิดว่า คนที่ได้แฟนเป็นอินซีเนี่ยจะต้อง แน่ใจว่า ตัวเองรสนิยมดีจริงเพราะไม่งั้นจะโดนอินทรีตกกลับได้เฮ้ยร้านนี้ไม่อร่อยนะฉันเคยกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบ
อืมเป็นเป็น
ถ้าผู้ชายที่มีแฟนจริงๆแนะนำว่าเหมือนแบบจะไปไหนอะไรเงี้ยให้เขาเลือกเลยอะไรเงี้ยแบบเพราะเขาจะรู้ว่าแบบ
มีความเป็นอาร์ตตัวแม่สูง
เอ้ยร้านนี้อร่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอาร์ตตัวแม่
อาตัวแม่
อาร์ตตัวแม่
แต่นิสัยเขานิสัยแม่เหมือนผู้ชายมากกว่าไม่ค่อยเหมือนผู้หญิงอ่ะอืม
ครับส่วน
อย่างที่ชัดๆเลยนี่ก็คือพี่ดีก็มีความเป็นอินซีสูงมาก
อืม
คนมีไอเดีย
เป็นคนมีไอเดียเยอะฮะ
อืม
ส่วนหมีนะครับเป็น
เฮ้ย
อ๋อนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนนี่
ไม่ไม่
เนี่ยหมดแล้วเหรอ
ค่อยๆนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ที่มีอะไรอีกวะจำไม่ได้อะ
เฮ้ยหมีอยู่นี่หมีอยู่นี่
อินซีหมดแล้วเหรอลูก
อินซีจะไม่ชอบทำ
ยัง
ยังครับ
อะไรซ้ำคนอื่นนั่นแหละ
เยอะแยะ
จะไม่ชอบทำอะไรซ้ำ
ใช่จริงๆไม่ชอบอะไรซ้ำซ้ำคนอื่น
อย่างเช่นคนอื่นเลือกข้อหนึ่งข้อสองอินซีจะเลือกเฮ้ยไม่ได้ต้องเลือกสามอ่ะ
คือสม
เพราะ
ไม่ชอบเหมือนผู้อื่น
ไม่ชอบเหมือนผู้อื่นครับ
อ๋อ
ถ้าสมมติแบบพูดอย่างนี้เป็นภาษาทางการแม่อาจจะไม่เข้าใจต้องภาษาวัยรุ่น
อนุญาตให้เจ้าของ
มีความเป็นอินดี้
โอเค
อ่า
ดีเดีย get get
อินดี้
got it
ใช่
มีความเป็นอินดี้สูงมาก
แล้วก็ชอบพูดให้คนอื่นคิด
ใช่อย่างเช่นเนื้อเพลง
มีหลักการแบบว่าชอบแบบพูดเป็นคำคมออกมาอะไรเงี้ยแต่งเพลง
อืม เนื้อเพลงบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยฮะถึงยังไงบ้านเรา
อาจจะยกตัวอย่างพี่ติ๊กชิโร่อะไรเงี้ยครับก็เป็น
อ่าต้อง
อืมอืม
อินซี
คิด
มีความ
อืม
เธอคือ
เป็นอินทรีสูง
ติดติด
ไดนาไมต์อะไรอย่างงี้ก็จะแบบ
อ่าอ่า
จริงเหรอมีเหรอ
เอ๊ะคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม
น้ำเงี้ยวอะไรอย่างเงี้ยของ
มันเอ๊ะ
เที่ยวเรายังมี
สไตล์พี่เขาเออเก๋
ครับ แล้วอินซีนี่คือจะเป็นคนที่ เหมือนกับว่า ชอบชอบอะไรที่มันไม่ซ้ำจำเจฮะ คือสมมติไปเที่ยวเนี่ยที่เดิมไม่ไปไปที่ใหม่ไปเรื่อยๆแสวงแสวงหาของใหม่ๆเรื่อยๆไม่หยุดอยู่กับที่
อืม
ๆในขณะที่บางคนจะบอกว่า
หาแฟนใหม่ หาแฟนใหม่ได้เลย
เฮ้ยที่ในขณะที่บางคนแบบ
อันนั้นก็ไม่ใช่
กินอาหารร้านเนี้ยครับก็จะแบบไม่กล้าไปกินร้านอื่นเพราะร้านนี้อร่อยแล้ว
เออ
แต่นั่น
อืม
ก็จะไม่กล้าไปกินร้านอื่นแต่ว่าในขณะ
อยู่ในหมีนี่อยู่ในหมี
ครับ
ที่อินซีจะแบบเฮ้ยลองร้านอื่นบ้างอะไรเงี้ย
แต่น่ากลัวครับเพราะว่าอินซีนี่จะเป็นคนที่ขี้เกียจ ขี้เกียจ
ไม่ใช่ละ
ขี้เกียจแบบขี้เกียจทำตามคำสั่งคนอื่นเงี้ยครับถ้าใครเป็นอินซีนี่ก็คือแบบต้องจี้ต้องจี้ต้องจี้เหมือนไอ้เนี่ยครับต้องจี้ไปอาบน้ำอะไรเนี่ยถ้าไม่จี้สามเกินสามสี่ครั้งนี้ก็คือไม่ฟังอะไรเงี้ย
ใช่ คือ
ลากมันไปเลย
เป็นคนหูตึงหูตึงอ่ะเขาเรียกว่าหูตึง
ใช่ แล้วถ้าสมมติคนที่เป็นอินซีนะครับเขาจะเป็นคนที่ไม่ไม่ห่วงวิชาครับ
ใช่
อืม
อ่าคือ เหมือนกับว่าสมมติสอนวิธีการร้องแบบนี้ให้พี่ไทยอย่างนี้พี่ไทยเอาไปร้องไม่เป็นไรให้ไปร้องไป
อืม อืม
คิดวิธีใหม่ได้มีวิธีอื่นมากมายเป็นคนที่ไม่ห่วงวิชา
อืม อืม
ครับ
หนึ่งนาที
อ่ะ
สำหรับหมีเนี่ยนะครับ
แล้วจอยอ่ะยังไม่เห็นสอนอะไรเลยยังไม่อธิบายอะไรเลย
ผู้เชี่ยวชาญก็เชิญพี่จอยก็ได้ครับหมี
เอ้า
จอยกับเจมส์แล้วกันครับ
จอยกับเจ
โดยที่ไม่ไม่ครับผมผมเป็นคนผอมครับโดยที่รูปร่างก็
What?
นะ
ฮะ
รูปร่าง slender สวยดีครับ
slender
จัดการเลยครับ
ค่ะสำหรับหมีนะคะจะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะรักสันโดษเหมือนกัน ซึ่งแตกแตกแตกต่างจากหนูนะคะที่ชอบอยู่เป็นกลุ่ม หมีจะมีความรักสันโดษอยู่เหมือนกับว่าแล้วก็เหมือนเอ่อชอบทำอะไรที่แบบ
อืม
เหมือนเดิมอะค่ะชอบทำอะไรเป็นกิจวัตรเป็น
นั่งไปเลยลูก เป็นรูทีนอ่าอ่าอ่า
วนเป็นค่ะใช่ค่ะ
ตื่นเวลาเดิมไปกินข้าวร้านเดิมดูหนังเรื่อง
ใช่
อ่า
เดิมๆประมาณนั้นครับ
แต่สันโดษก็มีบ้างนะเป็นบางเวลาอืม
ค่ะ แล้วก็ ต้องมีความเป็น
มีระเบียบ
มีระเบียบสูง คือทุกอย่างจะต้องแบบเป๊ะตามแบบแผนเป็นคนที่เป๊ะอะค่ะคือจะไม่ไม่ไม่มีการแบบคิดนอกกรอบเลย
อืมอืม
คือจะต้องทุกอย่างคือต้อง หนึ่งบวกหนึ่งต้องเป็นสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะยังไงคือต้องเป๊ะหลักการเป๊ะทุกอย่าง
แล้วส่วนใหญ่อาชีพที่ คนที่เป็นหมีส่วนใหญ่ที่จะทำคือประเภท
นักบัญชี
บัญชี
นั่นว่าแล้วเชียว
ข้าราชการแล้วส่วนใหญ่หมีจะไม่ค่อยถูกกับคนที่เป็นอินทรี
บัญชี ใช่
หมีนี่ชอบอยู่บ้าน
ใช่ครับ
ไม่ชอบออกไปข้างนอกเวลาปิดเทอมเลยชอบให้คนอื่นมาหาแล้วก็จะรักเพื่อนที่มาหามากๆเพราะว่าหมีไม่ค่อยมีเพื่อนเขาจะอยู่ที่บ้าน
ใช่
อืม
ซึ่งเรารู้ได้ไงว่าหมีกับอินทรีเป็นคู่กันเราจะเห็นแบบว่า
นั่นน่ะสิ
เหมือนกับว่าบางคนเนี่ยครับคบกันไปนานๆตอนแรกเราคบแบบเออเป็นอย่างนี้นะรู้สึกพอเข้าไปนานๆปั๊บรู้สึกไอ้นี่มันหมีนี่หว่าเฮ้ยเรามันอินทรี
อืม
คือด้วยนิสัยแบบว่าคนนึงอยากอยู่บ้านคนนึงอยากไปข้างนู้นที่นี่มันไม่ตรงกันทำให้เกิดการหย่าร้างกันขึ้นมา
อ่า อ่าอ่า เช่นคนหนึ่งจะออกไปช้อปปิ้งคนหนึ่งจะอยู่บ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แบบ ไม่เอาอะขี้เกียจไปอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดทะเลาะกัน
แต่ก็เยอะนะ
อืม
คู่ที่ต่างกันแล้วไม่เจอกัน
แต่ อย่างที่บอกว่า ในตัวคนเราเนี่ยครับมีสมองส่วนที่เป็น mirror ครับ สมมติหมีเนี่ยแต่งงานกับอินทรีเนี่ย ก็สามารถจะซึมซับนิสัยของกันและกันได้ถ้าทั้งคู่แบบเข้าใจกันเพราะฉะนั้น มันก็ไม่เกี่ยวกับว่าจะเป็นกระทิงเป็นหนูเป็นหมีหรือเป็นอินทรีถ้าใช้ความเข้าใจกันจะเป็นอะไรมันก็อยู่ด้วยกันได้ครับ
ใช่ป่าวะ
อืม
ดูดีไหมฮะ
ดูดี
ดูดีครับ
ดูดี
เรื่อง
ท้ายว่าท้ายมีอะไรบ้าง
ไอ้มีความเป็น
ไม่มีหนูหมดเลย
อย่างอื่นไม่มีเลยเหรอกระทิง
คือมี
สำหรับพี่ไทยเราจะเพิ่มทิศมาให้อีกทิศหนึ่งฮะทิศหนอนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออหนอนถ้าหนอนจะมีเท่หล่อน่ารัก
สรุปแล้วนะครับแม่คนเราควรจะมี
อ่ะเดี๋ยวขอฟังข้อสรุปหน่อยอ่ะว่า
เฮ้ยไม่จะมีจะมีอีกสองสอง
ยังมีอีก
มีสองอันใช่ปะ
ทิศที่เหลือ
มีสองที่เหลือ
คือการที่เอา อะไรนะอันที่ห้าเอามาใช้
ทั้งสี่ทั้งสี่อันมารวมกัน
เอาด้านที่ดีกับด้านที่เสีย
ทั้งที่ดีทั้งที่ลบ
ค่ะคือถ้าเลือกออกมาใช้ผิดมันก็จะเป็นผลเสีย
ใช่
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าพวกผมเองยังเด็กๆอยู่อาจจะแบบ มีอันนู้นบ้างอันนี้บ้างแต่อย่างที่แม่บอกว่าแม่มีทุกอย่างเลย
อืม
คือเหมือนกับว่า ถ้ายิ่งโตแล้วยิ่งคิดเป็น
นี่อะไรนะ
หลง
มันก็จะมี
พุทธะกับโลก
ทุกๆอย่างอยู่ในตัวเอง ซึ่ง อย่างเช่น แม่เนี่ยเป็นประเภทที่ห้าครับ คือประเภทที่มีสัตว์หลายๆอย่างอยู่ในตัวเองครับ
อืม
คือเลือกที่จะใช้อะค่ะที่จะ
ใช่เลือกที่จะใช้เป็น
คือมีทุกอย่างในตัวแต่ว่าเลือกที่จะแสดงออกมาถูก
อืม
ใช่
ถูกและเหมาะสม
อืม
มีหลงด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะ
หลงครับ
หลงนี่ก็คือพวกที่แบบเอา เป็นพวกที่แบบคิดสั้นฆ่าตัวตายว่าเอาความคิดแต่ละอย่างนี่มา
ลุ่มหลง
มาใช้ผิดประเภท
มั่วซั่วกันอะไรเงี้ย
ใช้ไม่
มาใช้ในในตอนที่
อารมณ์แบบเวลาโกรธโกรธปุ๊บแล้วไม่มีสติอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะ
ใช่
ขาดสติไปเลย
ซึ่งเวลาโกรธเนี่ย
ตอนนั้นเขายกตัวอย่างว่าไงนะเช่นคนที่เป็น
ถ้า
คนที่แบบคนเป็น
ใช่
เป็นหนูแต่แต่ใช้วิธีการแสดงออกเป็นกระทิงหรืออะไรสักอย่าง
กระทิง
ถ้าสมมุติว่าความโกรธไงครับถ้าไม่เห็นแบบเฮ้ยกระทิงดุดันน่าจะน่ากลัวแต่ความจริง ถ้ากระทิงโกรธเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า กระทิงโกรธเนี่ยเราสามารถจะเกลี้ยกล่อมได้ง่ายมาก กระทิงเขาจะมีความมุ่งมั่นสูงครับสมมุติเราบอกว่า
บอกจุดมุ่งหมายเขาไป
เออบอกจุดมุ่งหมายเขาไปเขาจะแบบจะฆ่าตัวตายแล้วแบบพ่อแม่เนี่ยก็ยังอยู่เนี่ยแล้วถ้าสมมติเราตายไปเนี่ยใครจะเลี้ยงดูเขาจะคิดแล้วเออว่ะจริงว่ะมันก็ต้อง มุ่งมั่นมุ่งมั่นทำมุ่งมั่น
ถามเลยว่าเกิดมาเพื่ออะไร
เกิดมาเพื่ออะไรแต่ถ้าเป็นหนูเนี่ย
ยาก
ไปเลยคือ
เก็บเก็บเก็บมาได้แล้วระเบิดทีเดียวตัดคอตายเลย
หวั่นไหว
หืม
ซึ่งซึ่งซึ่งถึงบอกว่าแต่ละคนเนี่ย
จริงๆนะคนเก็บกดเนี่ย
ฉันเป็นหนู
เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ย ต้องมีหลายๆสัตว์รวมอยู่ในตัวเดียวกันครับ
อืม
และซึ่งพวกที่แบบว่าคิดสั้นฆ่าตัวตายเนี่ยคือประเภทที่หกครับ คืออาจจะมีหลายอย่างเหมือนกัน แต่เลือกนำสิ่งที่ไม่ดีของแต่ละอย่าง
อืม
มาใช้
มาใช้ ประเภทที่ห้าคือเลือกแต่สิ่งที่ดีของแต่ละอย่างมาใช้
ใช้ได้ถูกกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามสถานการณ์
ใช่
อื
ครับ
อย่างเช่น
ม
ทำวงการบันเทิง
ครับ
เราต้องมีอะไรบ้างครับกระทิง
มีความเป็นกระทิงครับมีความมุ่งมั่นมีหนู
มั่น มีหนู สุภาพอ่อนโยนเหมือนที่ครูรักพูด
รักเพื่อนฝูง
อ่า
เกรงใจคนขยัน
ขยัน
มีความเป็นระเบียบของหมี
ครับแล้วก็
อินทรี
มีความมั่นใจในตัวเองสูงอินทรีย์
มีความมั่นใจแล้วก็มีความกล้าคิดกล้าทำ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ต้องเป็นทุกอย่าง
เยี่ยมมาก
ต้องมีทุกอย่าง
พี่ไทยอ่ะตอนตอนนี้ถึงคำถามตอนนี้พอหลังจากได้อธิบายแล้วพี่ไทยคิดว่าพี่ไทยมี
ใช่สรุปแล้ว
ตัวไหนบ้าง
อืม ก็
ที่ชัดๆเลย
มีหมดเลยนะบางทีบางบางทีมันมันก็มีอ่ะบางทีมัน
อืม
บางทีมันก็มีกระทิงบางทีมันก็มีหนู
ถ้าถ้าให้เรียงให้เรียงลำดับจากมากไปน้อยพี่จะเลือกสัตว์ไหนขึ้นก่อน
อ่าส่วนไหนที่แบบหนูใช่ไหม
เออหนูหนู
อ่าหนูอันดับแรกเลย
หนูแล้วก็อินทรีเออเอออินทรีใช่
อินทรี
อินทรีแล้วก็ กระทิง
กระทิง
กระทิงแล้วก็หมี
อ่าถ้าเป็นแม่ครับ
กระทิง
กระทิงนำ
กระทิง
กระทิงนำมาก่อน
ใช่กระทิงแดงมาก
โอ้ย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 
คุณแม่ครับ
กระทิง
เป้าหมายมีไว้ พุ่งซน
เดี๋ยวนะแม่ดูอินทรีแม่มองไม่เห็น
แล่นตาม
เป้าหมายมีไว้แรง
อินทรีก็คือ
อ่า
ชอบ มีความคิดแปลกใหม่ชอบทำนู่นทำนี่อยู่เรื่อย
มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
อ๋อ
ไม่ชอบอยู่กับที่
อืม จะว่าไปก็เป็นกระทิงอินทรีหนูหมี
เป้าหมายมีไว้แล่นตาม
อืม
กระทิงอินทรีหนูแล้วก็หมี
เอ้ยแต่หมีต้องเป็นคนที่รักใครรักจริงด้วยป่ะหมีอะ
อืม
ใช่
หมีนี่รักเดียวใจเดียวคนรักตายนี่ก็คือแบบ
รักตายเลย
ตรอมใจเลยอะ
แต่คือถ้าสมมติว่าเรามีสมมติเราเป็นผู้ชายเนี่ยแล้วเรามีแบบภรรยาเป็นกระทิงเนี่ย เราก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะเพราะว่าภรรยาที่เป็นกระทิงเนี่ย คือเหมือนกับดูสิเพื่อนฝูงคนอื่นเขาไปนู่นไปนี่กันแล้วเรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
อ่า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 
ไม่ยอมต้องไปต้องจี้แบบไปเลยไปเลยไปเลย
อ่าแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแม่คนถ้าเป็นแม่หนูก็จะแบบเลือกถ้าลูกอยากเรียนมหาวิทยาลัยไหนก็แบบ
อ่า เป็นสิ่งที่ดีครับเป็นสิ่งที่ดีมาก
ตามที่ลูกชอบตามที่ลูกชอบเลยชอบมาร้องเพลงก็ไปตามที่ลูกเลยแต่ถ้าเป็น
ไปเลยเลย
แม่เป็นกระทิง
พ่อแม่ที่เป็นกระทิงนะเป็นต้องเป็นหมอต้องเป็นวิศวะต้องเป็นนี่นะก็คือแบบต้องแบบ
อ่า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 
คือฟริกไม่ให้ลูก สามารถ
อืม
เลือกได้
ใช่
จริงๆแล้วมันก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะของในแต่ละใน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ในสัตว์แต่ละประเภทก็แค่เลือกเลือกมาใช้ให้มันถูก เนาะตามตามสถานการณ์ต่างๆเวลาต่างๆเท่านั้นเองแล้วพวกหนูอะ ใครเป็นอะไรบ้างนำก่อนเลยอะหมายถึงว่าตัวนำอะ
อย่างพี่เต๋าไปไหนครับ
เต๋าเต๋า
พี่เต๋าเป็นอะไรลูก
ผมหนูครับหนูมาก่อนครับ
หนูมาก่อนเพราะลักษณะเด่นของเต๋าที่ชัดเจนสุดคือ
เป็นคน ขี้เกรงใจคนครับ
อ่าถูก
ใช่ครับแล้วก็ เอ่อ
รักเพื่อน
รักเพื่อนครับแล้วก็อารมณ์อ่อนไหวครับ
อืม
แล้วก็นั่นด้วยกระทิงครับเป็นคนที่มุ่งมั่นครับ
อืม
แล้วก็ตรงไปตรงมาครับ
อืม
ขยัน แล้วก็ตามมาด้วยหมีครับหมีเพราะเป็นคนที่แบบ ชอบ มีความเป็นระเบียบ
อืม
ชอบทำอะไรซ้ำๆอาบน้ำห้องเดิมกินข้าว
อืม
สั่งอย่างเดิมครับแต่ก็หลังๆมาก็เริ่มเบื่อแล้ว ก็เริ่มเบื่อบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับก็เริ่ม จะมี ส่วนนี้ออกมาแต่ว่าส่วนใหญ่นี่ก็คือถ้าพ่อแม่ของเราเป็นอะไรมาก่อนให้สังเกตจากพ่อแม่ครับเราจะติด
อืม
เราจะได้จากพ่อแม่มาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งแม่เราก็จะมีความเป็นแบบหมีเยอะเหมือนกันเขาชอบอยู่บ้านชอบปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แต่ถ้าเราไม่ชอบสิ่งที่แม่เป็นเราจะเป็นตรงข้ามเลย
ใช่
ถ้าแม่เป็นหมีเราก็จะเป็นอินทรีเลยถ้าเราไม่ชอบ
ถ้าไม่ชอบเลยใช่ครับ
แล้วคชาหรือคชาเป็นอะไรนำ
เป็นผู้รู้เรื่องทุกด้านครับข้อมูลทุกด้าน
ประชาจะ จะเหมือนจะคล้ายๆเต๋าครับก็คือจะมีความเป็น
ก๊อปปี้ก๊อปปี้
ไม่ได้ก๊อปปี้แต่มัน เหมือนกันจริงๆมีความเป็นหนูนำ
น่าน่าจะเป็นกระทิง
ก็คืออย่างแรกเลยคือ ขี้เกรงใจคน อารมณ์อ่อนไหวครับสิ่งที่รองลงมาจากหนูก็คือความเป็นกระทิง คือความมุ่งมั่น แล้วก็รองจากกระทิงมาก็คือจะเป็นหมีครับชอบทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอาบน้ำห้องเดิมเอ๊ะ
อืม
พูดเหมือนกันเลย
นี่ เอ๊ะ
อืม
แล้วก็ข้อสุดท้ายที่คิดว่าน่าจะมี ยังสู้ข้ออื่นไม่ได้คือน่าจะเป็นเรื่องของอินทรีย์
อืม พี่เจมาลูก
ผมจะเป็นหนูนำครับ ผมชอบ
ไม่ใช่หมีเหรอ
รักเพื่อน
ลอกกันทำไม
ไม่ใช่หมีเหรอ
ผมชอบผมจะรักเพื่อนฝูงครับ
อืม
พี่อะไรที่สองอะ
ชอบอยู่เป็นกลุ่มครับ
อืม
แล้วผมก็จะ
อะไรที่สองอะ
สุภาพอ่อนโยนครับ
อืม
แล้วก็อารมณ์อ่อนไหวง่ายครับ
ไม่ควาย
แล้วลอง ลองมาแล้วนี่ จะเป็นอินซีเหมือนกันชอบเปลี่ยน location บ่อย ไม่ชอบอยู่กับ
อืม